สวัสดีครับผมบอมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา unbox รองเท้าผ้าใบนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับเพราะเราได้มาโดยการใช้โค้ดส่วนลดอะไรพวกนั้นไปแล้วนะครับเพราะเราได้มาตกคู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบแบบหุ้มส้นเนาะนะครับ นี่คือสภาพสินค้านะครับ ลองดูนะครับ นี่เขาห่อแบบนี้มาเลยท่านผู้ชม ส่วนข้างในเนี่ยก็เป็นแค่กล่องรองเท้าเท่านั้นนะครับ ฉีกเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกเป๊ะเอาเอากล่องนี้แล้วกันเนาะนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูสภาพสินค้ากันนะครับแถมแถม นี่คือรองเท้าผ้าใบของเรา มันใช้ได้ท่านผู้ชม มันเขายัดไอ้นี่มาให้นะครับ ที่รักษาทรงรองเท้าเนาะ เอาออกมาเลย นี่นะครับ อ่าหล่อเท่จริงว่ะ นี่นะครับ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับผม
โอเคครับ ก็ไซส์ที่ผมเลือกมานะครับผมเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ก็ถามว่าเวลาใส่แล้วนะครับผมก็ใส่สบายเท้าดีนะครับ โอเคนะครับ ไซส์ดูตรงไหนนะครับ ไซส์ดูตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหมคำว่า สี่สิบสอง ตรงนี้ นี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเนื้อผ้าเนี่ย จากที่ผมจับนะครับผมเป็นหนังนะ นะครับ นี่แบบนี้ สวยมากนะครับ อ่านะครับ ก็ถ้าเทียบกับราคาผมมองว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ